ลูกลูกเซี่ยวก็วัววัวที่ไหนวัวลูกเซี่ยว
ลูกเตี้ยวพวกก็ซื้อมาลูกไม่รู้หรอกพวกก็ซื้อมาแล้วทางไอ้เหล้าฟันนั่นแหละ
ซื้อ ไป อ๋อนี่ไปซื้อจากเขาต่อ
ครับ
อืมซื้อได้เอามานานเลยลูกเซี่ยว
เอามานานแล้วเอามาตั้งรุ่น
เหรอ
ผู้ประมาณยี่สิบกว่าเที่ยวเพชรท่องเที่ยว
รู้หมานอกนะ
กันเนาะ
เออ
ปีกายไม่เคยแพ้เลยปีกาย
ปีหกหกนี่ใช่ไหม
เอ้ยหกห้าชนะ
หกห้าไม่ไม่แพ้เลย
ไม่แพ้เลยชนะทั้งปีเลย
นี่ทั้งทั้งปีเลย
เออ
โอ้
มาแพ้หกห้าไอ้หกหกกับปีหนหนึ่ง
โอ้ โอ
เอ้อ
หกห้านี่กี่ประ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 มาณกี่เที่ยวกี่กี่กี่รอบกี่ไฟท์
เออแล้วก็ต้นปี
กี่ประมาณกี่ไฟท์
หกห้านั่นก็ ประมาณสิบห้าสิบหกไฟแหละ
ไม่เคยแพ้เลยนะ
ไม่เคยแพ้เลย
โอ้
ผูกตั้งแต่เข้าพระมันไม่เคยแพ้เลยเก่งตัวนั้นเก่ง
เก่งเนาะ ตัวตัวตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ววัวพูดถึงวัว
น่ากว่าสิบกว่าปีแหละ
เขาเขาเขาเล่นหยุดเล่นนี่ว่ายังเล่นอยู่
ยังเล่นอยู่
ไส้ปลาคาน
ทีนี้ใส่ปลาคาน
อ๋อวางคาน
ไส้ปลาคาน
<coughs> ทีนี้มาทำตี
อืม ทำสี่ใช่ไหม
ได้ทำตีทำรองได้
ทำสี่เฮ้ยสำรองจะเอาอีกเหรอ
อ่าได้
<laughs> บาทนอก โดนบาทนอกโดนบาลองเลยอ่ะ
อ่า
โอ้สิบห้าเที่ยวสิบห้าไฟไม่เคยแพ้เลยเนาะ
เออ
หูเก่งเนาะ
มันมันคู่กันก็
โอ้ วัว
คู่ก็ไอ้ไอ้เราอะไอ้เราที่จริงชื่ออะไร
ไปกว่าไปกว่า
ไอ้ฟางชื่อ มันคู่ก็ไอ้ฟางอะไอ้ฟางก็นั่นก็ตกประมาณยี่สิบเที่ยวก็แพ้แพ้ท่องเที่ยวนะ
ไอ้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 ฟางมันไปอยู่ไหนตอนนี้ไอ้ฟาง
อยู่นี่หมด
เลอ
อ่า
โอ้ไอ้ฟางนี่บาทไหนไอ้ฟาง
บาลอง
บ้านเรา
บาทรองใช่ไหม
ครับ
อืมก็มีลูกเชี่ยวแล้วอีกตัวอีกตัวหนึ่งตัวไหนนะ
มอน
ไอ้มอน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 เป็นไงบาทนอกอีกตัว
มอน มอนแพ้เที่ยวชนะเที่ยวไม่ค่อยได้พูด
ไม่ค่อยได้พูด
อ๋อทำไมทำไมอ่ะ
ส่วนมากจะพูดแค่ไอ้เที่ยว
ไอ้ไอ้เซี่ยวโอ้ <laughs> ชนะบ่อยโอ้โห
เออ เออ แต่ตอนนี้พูดเป็นบ้านนอกอาชีพครับ
พวก คือคือเรื่องมั่นใจอ่ะ
ครับ
มั่นใจว่าไอ้เซี่ยว แล้วปีหกปีหกห้าหกหกนี่
เออ
กี่ไฟหกหกลูกเชี่ยวพูดถึงลูกเชี่ยวต่อ
หกหกพูด ท่องเที่ยว
ของเที่ยวแพ้เที่ยวหนึ่ง
แพ้เที่ยว
ชนะเที่ยวหนึ่ง
เที่ยว
แล้วก็
แล้วก็ไม่ได้ผูก
ก็หมาย หมายว่าหกหกเราเราไม่ค่อยได้ผูกบานอกใช่ไหม
ไม่ได้ผูกบ้านนอก
อืมแล้วปกติอ่ะปกติได้ผูกไปหกหกอ่ะ
หกหกก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ผูก
เลอ
นานๆจะพูดที
อืมนานๆใน
เพราะรอยเล็กมันกระดูกมันดีเขาไม่ค่อยสู้
อืม
ลูกดีเราก็ต้องรอยเล็กเราไปผูกใหญ่กันเราก็ไม่ไหว
อืมถูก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 
นะ
ก็สามตัวเนี่ยตัวเด่นๆเนาะ
เออแล้วก็มาดูโรบิน
ดูโรบินในบาลองใช่ไหม
ปลาลองอาชีพ
บ้านเรา
อืมจริง หมายว่า บาลองก็มีประดูโรบินแล้วมีอีก
อ่า ไอ้ฟาง
ไอ้ฟาง
บ้านแดง
สันแดง
นั่นแดง
แล้วตัวไหนอ่ะ
แค่นั้นแหละ
แค่ไหนซ้ำซ้ำ
สามสี่ตัวสามสี่ตัว
สาม
อืมก็ไม่ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะแต่มันตั้งอยู่ยืนพื้น
เออก็ แต่หนึบเลยใช่ไหม
ครับ
ก็คือมั่นใจเลยเอาลงเรื่องมั่นใจเลย
เออ
อืมอืม
แล้วเจอกับพี่ตัวชัยก็จะยศยาใกล้อย่างเดียวเลย
เออเนาะตอนนั้นเขาก็โอ้โหไม่ได้เบาเนี่ย
แต่ที่อื่นก็ไม่ได้เจอเลยเจอแต่ชุดเกรดเอทั้งนั้นเลยเกรดบีไม่ได้เจอเลยนะ
โอ้
พวกกัน
โอ้
ต้อง
เออไฟนักมาก
เจอสองร้อยขึ้น ร้อยฟ้าสองร้อยทั้งนั้นเจอกับพี่ตัวชัย
โอ้นั่งนั่งนั่งรอ
นั่งน้ำลายเนี้ยว
<laughs> หลังเดียวเลยนะ
เจอก็หาเจอเลยพี่จายศจะใกล้แล้วก็พี่ตัวชัยอย่างเงี้ย
โอ
เออก็นี่เขาไม่ออกเราก็ไม่ค่อยมี
้ โอ
ทุนทรัพย์อะไรเลย้โอ้
ทางโน้นเขาก็เล่นกันตัวละสองแสนสามแสน
เออเล่น ต้องทำแท้อย่างนั้นต้องพี่ตัวชัยอ่ะ
เออสุริชัยพูดถึงทานสุริชัยอ่ะ แต่จะไก่เขาก็เผื่อจะเป็นก็หลักแสนเหมือนกันซื้อมา
โอ้ รักแท้ทั้งนั้นพี่ใจโยจะใกล้ก็แต่ก็เล่นดี
เออ อืมเล่นดีสองสองสองทีมเนี่ยเล่นดี
อืม
แต่โยจะไก่
เล่นดีพี่ตัวชัยก็เล่นดี
อืม
พี่ใจโยจะใกล้ก็เล่นดีเล่นสุภาพือืมเล่นอะไรนะชอบพูดกับเขา
อ ม อืม
เออแต่เล่นกันเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะ
อืมไปไกลเดี๋ยวไปไปมาเดี๋ยวไม่ไม่ผูกกันเหมือนเดิมอีกสมัย
เออ
เออ
แล้วมา โอ้โหพี่ตัวชัยมาเจอเอฟเขายิงใหญ่ใหญ่ของพี่ตัวชัยอ่ะ
เวฟเวฟ
ลูกเวฟอ่ะ
อืม ลูกเวฟใช่ไหม
โอ้โหใหญ่
เออเออใช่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  ใช่
ก็ต้องคู่
ต้องบูกใช่ไหม
เออต้องคู่แพ้ก็มานี่เลยเออของพี่ตัวชัยมาห้นเลยลูกเวฟอ่ะ
อืมอืม อ่า ก็มีไอ้ฟางไอ้ฟางนี่ ซื้อจากไหนไอ้ฟาง
ฟางก็ซื้อลูก ไอ้งวนัดมา
ว่าซื้อมาตลาดนัดเหรอ
แต่งวตลาดนัด
อืม
แม่มันทุบด้วยแม่มัน
ก็ซื้อแม่แม่ก็ทุบไป
เหรอ
เออซื้อเลยตามไปซื้อเหล้าก็ไม่ได้ก็ทุบ เสียอีทเนี่ยก็ซื้อมาเสียอีทมันไล่แล้วก็ซื้อต่อ
อืม เออเสียดายเนาะถ้าแม่ไปทุบก็ได้เนาะ มาเป็นเหล่าได้อืม
เก่ง
เก่งใช่ไหม
แล้ว นั่นแหละมันคู่ๆก็ไอ้ลูกเซี่ยวอ่ะตกเกือบยี่สิบ
อืม สลับก็คือก็ลงลงสนามเดียวกันอ่ะ
เออก็แพ้สองเที่ยว ครับ
อืม
เพราะไอ้เที่ยวทับมันก็ต้องทำรอง
อ่าสำรองอ่ะ
เออถ้าไม่เราทำรองก็โรบิน
อืม
รับกันอย่างนี้แหละ
อืมอืมอืม
แล้วก็ บาซ่ามก็ลุงมอนยืนพื้น
ลงมาในยีพื้นเนี่ยบาสาม
ยืนพื้นไม่ได้เปลี่ยนตัวเลย
มายกวีอะ
จากจากบานอกบามาลงมาเป็นบาสามเลย
ลุงมอนเป็น
อืมดูโรบินนี่วัวที่ไหน
พวกก็ซื้อมาจากทางใต้ลูกเกอร์ทางใต้
ลูกลูกเกิดเขาเนี่ย ทางใต้ อยู่ทางใต้ใช่ไหม
เส้นโน้ตนะเส้นโน้ตมันนอก
ครับ เทียโนดบ้านนอก
อ๋อของเสโนดใช่ไหม
อ่า
อืม เสโนดซื้อมาเราไปซื้อจากเสโนดอีกทีมันเถอะ
คนอื่นไปซื้อมาหนูซื้อต่อก็อีกที
คนเรื่องไปซื้อมา
เอาเหรอ
ครับ
เคยอยู่
เขาหยุด
อ๋อ
กับเส้นโน้ต
เล่นหนูซื้อต่อ
อ๋อ
แค่อยู่เทียโนดผมเมื่อก่อนเขาเก่งบานอกด้วย
อืม
แต่อยู่นู่ไม่เคยทับเลยนู่ทับทับหุ่นแผลแล้วนู่มาตั้งรองตลอดเลยครับ
ทางลังลองเลย แล้วก็ ลองยาวเลย
<coughs> รองยาวเลย
เป็นรองอาชีพอะ
ครับ
เลยประมาณกี่ไฟล์แล้ว
ต้องก็สิบไฟมันปี
แพ้ชนะ
แพ้เที่ยวเดียวแพ้
แพ้เที่ยวเดียวใช่ไหม
เชือกไปสะบัดเขาเขาตะมูกพันตะมูก
ยอม
ทั้งยอม
ยอมก็เลยยอมใช่ไหม
อ่า
แพ้เที่ยวเดียวเหรอ
แพ้เที่ยวเดียว
โอ้โหโรบินเนี่ยเก่งเนาะ
เก่ง ชนะแตงโกมา
อืม อืมอืมอืม
ชนะแตงโกร้อยแปดแปดรอบ
อืม
แตงโกนะ
อืมอืม อืม
แล้วก็
แล้วมันนอกจากไปดูโรบินมีตัวไหนที่ว่าอีกตัวหนึ่งนะ สามสี่ห้าตัวนะตัวไหนนะ
ไอ้สันแดง
เออสันแดงสันแดงสันแดง
สันแดงนี้ตอนซื้อมามันแพ้เปิ้ลมา
หืม
ปลูกตั้งหลังกับเปิ้ลแพ้เปิ้ลมา
เหรอแพ้แพ้แอปเปิลเหรอ
ครับผม
เออแพ้เปิ้ลมา
ร้อยกว่า
รู้
เปิ้ลแทงหมดเลยค้าง
พังหมด
รู้
ตั้งตั้งก็ซื้อมาก็ยังไม่ได้ตั้งรองเลยได้ตั้งสอมแต่ก็ยังไม่ได้ตั้ง
เออ
แต่มันก็เก่ง
ได้ได้ได้มานานเนี่ยสันแดง
ใช้ได้ ต้องปีนะ
ต้องตี
เพราะเขาเพิ่งเขาเพิ่งมีเออต้องมานี่เนาะ
เออเพิ่งเอามา
มันซื้อมาคู่กันมันซื้อมาพร้อมไอ้มอนซื้อเข้ามายกวีมา
อืมอ๋ออ๋อซื้อมาพร้อมกัน อืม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  ไอ้อีกอีกตัวหนึ่งบาลองเราพูดประมาณสี่ตัวเมื่อกี้เนี่ยก็มีไอ้ฟางไอ้ ไอ้โรบินแล้วก็
เสี่ยว
เซี่ยวไอ้เซี่ยวนี่บาบานอกบานอก บาลองบาลองอีกตัวหนึ่งอ่ะ
นั่นแดง
แดงที่พูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
สามตัว สามตัว
เออมีสามตัวมันพัดกันไม่อยู่เลย
สามตัว
สามตัวใช่ไหมอ๋อสามตัวเหรอ
อ่าสามตัว
บาลองมีสามเหรอตกลงสามเนาะ
สาม ว่าอย่าเอาตัวไม้เนี่ยตัวถือนายกวีไอ้รูปรอ
อืม
มาตั้งรองได้
อืมอืมอืมนั่นได้มานานเนี่ยตัวเนี้ยรูปหล่อเนี่ย
ได้มาต้องต้องปี
ต้องตีพร้อมๆกัน
ต้องมา ผอมผอมหมดเลย
อ๋อได้ไล่กันมาใช่ไหม
ครับ
อืมเป็นเป็นไง
ก็ดี
กี่กี่ครั้งละสองปีเนี่ยลงกี่ครั้งละ
ยังไม่ได้เพิ่งลงน้ำไอ้นั้น ได้ต้องเที่ยว
อืมก็หมายความว่าเราจับตัวเดิมๆลงประจำเลยเนาะ
เอาตัวเดิมๆมั้งเพราะมันเอา
เออ
รวมกัน
แข้ง
เจอแข่งก็ต้องเอาตัวที่เรามั่นใจเนาะ
ครับ
โอ้ซื้อมาปีสองปีลงแล้วไฟสองไฟก็ก็น้อยถือว่าน้อยนะพูดถึง
น้อย
เออน้อยน้อยมาก
เพราะส่วนมากเนี่ยไม่ได้ค่อยมันตั้งเอาชุดใหญ่ชุดแข้งโป๊กตั้ง
ปี อืม ชื่นใจ เจอประธานอย่างนี้เนาะ
เพราะมันเจอประธานเราเพิ่งมีตั้งไม่ได้ก็ต้องสู้ประธานตัวชัยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้สู้เขาไม่ได้สู้ไม่ได้
เออ
เออเนาะ
สู้คนรูปรอไม่ได้
<laughs>
พี่ตัวใจไม่ได้แล้วของเข้าขั้นต่ำก็ลอยขึ้นของพี่ตัวใจไม่มีอะวิ่งห้าสิบไม่มีอะ
อืม อืมใช่เป็นร้อยอะ
เออดังนั้นผู้ก็แก้มาร้อยสองร้อยขึ้นอยู่งั้นทั้งนั้น
อื ม คิดว่าจะซื้อเพิ่มไหม ยี่ตอนนี้มียี่สิบกว่าตัวเนี่ย
อย่ารอเล่นลูกเกิดแล้วทีนี้
เฮ้ยไอ้นี่ก็เพิ่งลูกเกิดเท่าไหร่สองขวบอ่ะ
มันควบเดียวก็เล่นได้แล้วมันมีชุดชุดเล็กอะยังไม่ได้ชุดกลางมันมีชุดแล้ว
เฮ้ย อ๋อมีแล้วเหรออ๋อรอไว้แล้วเหรอ
มีแล้ว รอไว้แล้ว
อ๋อเลย
ทำตัวรอไว้แล้ว
แล้วแล้วชุดกลางมีกี่ตัวที่ว่ารอไว้แล้วมีกี่ตัว
อยู่สิบประตัวแล้ว
อ๋อหรืออยู่อยู่ใครมันอยู่แล้ว
นี่อยู่เข้าตรงนั้นเนี่ยอยู่ร้านนี้นะ
จะหลานคนเดียวนะ อ๋อก็หมายว่าพวกนี้มีสองชุดชุดจิ๋วกับชุดชุดกลางเนี่ย
อ่า ชุดจิ้วชุดกลาง
ลูกกำลังจะเตรียมขึ้นมาเนี่ย
อ่า
อ๋อเลย
เตรียมไว้หมดแล้วไม่ต้องซื้อแล้วทีนี้
อ๋อ ตายแล้วผมคิดว่ามีชุดจิ๋วอย่างเดียวโอ้
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวรอรอรอเสียบอย่างเดียว
รอเตรียมอย่างเดียว
วันลูกเกิด
อืม อืมว่าว่านะโอเคนะแต่เรา เราดีจัง
เราเล่นเล่าเราดีว่าเราเราก็รู้ใจของเราแล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่ เล่น
มันแข้ง
เออถือว่า
มันไปเรื่อยๆมันแข้ง
ถือถือว่าเลือกเราถูกจริตจริตไอ้นายพวงอ่ะ
ครับ
เจ้าของ <laughs> ชอบเล่นรุ่นใหญ่หัวหัวก็เล่นรุ่นใหญ่ได้เออเนาะ ไอ้ชุดกลาง ที่ว่าเตรียมขึ้นมาเนี่ย
ชุดกลางยังคาดบาหลอง
ขาดบาลองใช่ไหม
อ่ายังยังมันมีห้องลูกน้อง
ไอ้สิบตัวนี่งมงมงมยังไม่เจอใช่ไหมสิบตัว
อ่าที่ตัวเนี้ยคาดบาหลองแล้วขนาดใช้ได้หมดเลยแหละบาหลองเราต้องหาเปรียบหน่อย
แต่บานอกก็ดีแล้วใช่ไหม
เออบานอกมีหมดแล้ว
จริงๆมันน่าจะหาบานอกยากกว่าบารองนะ
บานอกห้ามไม่ยักอ่ะเออ
บานอกเดี๋ยวหายากอ่ะ
ห้ามเพราะเรามีรุ่นรุ่นกลางเพราะไอ้โพธิมันพูกได้บานอก
คน อ๋อ
เออ มันเรามี
ไม่ผมผมคิดว่าจะเอาไอ้บัวของเราไปเล่นบานอก
ของเราก็มี
หมายที่ว่าเป็นลูกเกิดที่ว่ารุ่นรองเนี่ยบะที่ว่ารุ่นจะลองเสียบขึ้นมาเนี่ย
เออ นี่ไงห้องห้องเข้าเนี้ยใช้ได้หมดละ
นะ
อ่า
อืมอืมอืม
ห้องไอ้ ลูกผู้ช่วยเนี้ย
อืม
บ้านนอกก็ใช้ได้
ใช้ได้ใช่ไหม
เออลองหมดแล้ว
เราบานอกนี่ก็ดีเลยนะ
เออแต่ยังไม่ได้ เอาไว้พูก
อืม
ตรงซากมันหัวเล็ก
ใช่ก็ถึงว่าบานอกมันก็ต้อง พอสมควรนะถึง
เออต้องให้กระดูกหน่อย
กระดูกหน่อยได้สู้เขาได้
เพราะนุ่มไม่ชอบหัวเล็กหนูชอบหัวใหญ่
นะ
ช่วย
ก็มีรุ่นกลางที่จะขยับขึ้นมาเนาะ
อ่า
สิบกว่าตัวใช่ไหมซ้อมหมดแล้วก็คือคือ
ซ้อมหมดแล้ว
กระดูกได้ไหมตอนนี้คิดว่าซ้อมแข่งยังตอนนี้
ซ้อมพอได้แล้วแหละปีหน้าก็
นะ
ไม่ถึงปีหน้าแล้วเดี๋ยวพอเปิดฤดูกาลนี้ก็
เปิดฤดูกาลก็เอาจับลองเลยนะ
ต้องเอาแล้วเออรอไม่ได้แล้ว
ลองไม่ได้แล้ว
เออ
อื
เซียน
ม
เออยิ่งเสื้อเรื่องเงินยิ่งเซียน
<laughs> ยิ่งอยากอยากอยากลองเลยใช่ไหม
เอออยากลองเข้าว่าราชาหัวนอกก็
อยากลองอยากลอง เอ่อ มีวัวนอกกี่ตัวที่ว่าที่ว่าเตรียมขึ้นมาเนี่ย
ห้าหกตัวนี่งัวเล็กอะ
นะ
งัวจิ้วนะอะไรมีได้ตัว
มันไม่วัวกลางที่จะเตรียมขึ้นมาดันขึ้นมาปีเนี้ย
หัวกลางก็กล้าว่าเอา
ที่ว่าจะเป็นรุ่น
เอาห้องเด็กๆเอา น่าจะมีสามตัว
สามตัวใช่ไหม
ครับ
อืม
แต่อยู่เพิ่งล้านๆไงเขาอยู่เข้าหมด
อืมอืมอืม ก็พร้อมจะลงกันเนาะเปิดสนามเมื่อไหร่ก็ลงเมื่อนั้นอ่ะ
ใช่ ครับ
อืมอ่ะ ก็ไม่ต้องซื้อต่อไปเนาะไม่ต้องซื้อเอา
เออก็ไปไม่ต้องซื้อแล้ว
อืมอืม
เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวอีกน้อยก็ให้เขาเลี้ยงให้ไหว
อืม <laughs> อ่ะเอาละครับท่านผู้ชมก็ ก็จะ ให้ทางทีมงานผู้ใหญ่ พาชมวัวลานเนาะยี่สิบกว่าตัวรุ่นใหญ่
ครับ
ที่มีผลงานแล้วก็ ไอ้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 รุ่นกลางที่ว่าจะดันขึ้นมาอยู่ไหนตอนนี้
อยู่นู้นอยู่นี้ท่องตัว
อยู่สองตัว
เออ
นอกนั้นน่ะ
อยู่บ้านเด็กๆนี่เออ
อยู่ตามบ้านใช่ไหม อ๋อก็คงไม่สะดวกเนาะไม่สะดวกไปชมตามบ้านก็ดูว่ารุ่นใหญ่ตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวไปชมแม่เหล่าวัวลานอยู่ไกลไหมแม่เหล่าวัวลานเนี่ย
เออ ครับ
เข้าไปนี่ก็
อ๋อลงไปนี่ก็ถึงเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อเรือผมคิดว่าอยู่ไกล
ให้ไกล
อ่าอ่าอ่าก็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 ดูวัวลานรุ่นใหญ่นะครับแล้วก็ไปชมแม่เหล่าวัวลาน อ่านะครับอ่าเดี๋ยวไปชมครับ นะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมวัวลานของอ่าทางผู้ใหญ่แหลมไร่แตงทองนะครับ
ไปไอ้แล้ว
ซึ่งเป็นรุ่นเป็นรุ่นใหญ่ทั้งหมดนะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
มีประมาณกี่ตัวผู้ใหญ่ครับ
หกสิบเจ็ดตัว
สิบหกสิบเจ็ดตัวเนาะ
เออปล่อยไว้ข้างนอกก็
เออ ก็มีบ่ารองบ่านอกแล้วก็บ่าคานเนาะ คือได้ วางคานได้กี่ตับตับเดียวสองตับ
นี่ตับเดียว
ตับเดียวนะน่าจะตับเดียว